สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาดูหนัง สิบหก มม.ภาคสดๆที่ฉายเป็นเรื่องสุดท้ายของประเทศไทย คือฉายเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่โรงหนังคาเท่ นั่นคือเรื่องไอ้หนุ่มอีสาว พระเอกก็คือสมบัติเมธานี นางเอกก็คือภาวนาชนะจิต เป็นหนังที่มีเพลงประกอบด้วยนะครับ เหลือกากฟิล์มมาสั้นๆเพียง สิบสาม นาทีนะครับแต่ว่าสภาพก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ที่สมบูรณ์ก็จะดูได้ประมาณนี้ แต่ที่ไม่สมบูรณ์ก็จะเลอะยิ่งกว่านี้นะครับ ทนทนดูหน่อยนะครับ เพราะว่านี่คือสิ่งสุดท้ายของหนังเรื่องสุดท้าย สิบหก มม.เมืองไทยนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครสร้างหนัง สิบหก มม.อีกเลยนะครับ ความจริงแล้วหนัง สิบหก มม.ภาคสดๆนั้นเกือบจะเลิกสร้างตั้งแต่ยุคที่พระเอกมิตรชัยบัญชาเสียชีวิตในปี สองพันสิบสาม แล้วนะครับเพราะว่าเกิดพระเอกใหม่ในวงการเยอะนะครับ ก็มีการสร้างเป็นหนัง สามสิบห้า นะครับ หนัง สิบหก มม.ก็เสื่อมความนิยมลงไป ภาพนี้ผู้หญิงนี่ไม่คุ้นหน้านะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่ผู้ชายก็คือคุณวัฒนากีชานนท์ ซึ่งท่านก็เพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานนี้นะครับ ไอ้หนุ่มอีสาวนี้ผู้สร้างก็คือคุณประสงค์ตะการสัตยกุลนะครับ ส่วนผู้กำกับการแสดงก็คือคุณเกรียงศักดิ์ฤกษ์ชนะ ฉากนี้จะเป็นคุณวัฒนากีชานนท์นะครับ คุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับ พยายามดูหน้าแล้วยังไม่คุ้นชื่อนะครับ ดาราในเรื่องนี้เยอะนะครับ เพียงแต่ว่าฟิล์มที่ได้มาเห็นไหมครับ จะเริ่มมองไม่เห็นภาพแล้วนะครับ ก็พยายามจะดูและอธิบายไปนะครับ คุณเมืองเริงปัทมินนะครับ จับใครไว้นะ คุณเมืองเริงปัทมินนะครับ ผู้หญิงก็คือคุณภาวนาชนะจิตนะครับ ทรงผมนี้นะครับค่อนข้างเลอะนะครับ เกิดจากความอับชื้นนะครับ นี่เป็นตัวตลกแล้วนะครับ สิบสาม นาทีนะครับ ดูเป็นประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่าท่านจะไม่ได้เห็นอีกแล้วนะครับ เพราะว่านี่คือสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ของหนัง สิบหก มม.ภาคสดๆเรื่องสุดท้ายของเมืองไทยนะครับ จะเป็นมุกตลกนะครับ คุณเมืองเริง นี่ผมพยายามจะดูเห็นใคร เห็นคุณภาวนาชนะจิต จับดาราตัวเล็กๆนะครับก็ถ่ายกันนอกสถานที่ครับ ลักษณะที่อย่างนี้ก็คือฟิล์มอับชื้นนะครับ จนเยื่อฟิล์มนั้นลอกทับฟิล์มอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่คุณเมืองเริงปัทมินนะครับ ถ้าดูสักพักก็จะเห็นหน้านะครับ หนังลักษณะนี้เราได้ฟิล์มมาเยอะพอสมควรนะครับ อย่างหนังมิตรชัยบัญชาบางเรื่องก็ได้มาลักษณะนี้ ถ้าจะตัดเอาแต่ภาพที่เห็นมันก็จะเสียทั้งหมดนะครับ คุณสุวินสว่างรัตน์นะครับ ถือจอบเดินเข้ามานะครับ นะครับไอ้หนุ่มอีสาวนะครับ ชื่อหนังของเขานะครับ คุณสายันจันทริบูรณ์นะครับอยู่ขวา สองคนนั่นตัวประกอบที่เป็นดาวร้ายนะครับนี่คุณสุวินสว่างรัตน์ ใครดูจบนี่ผมขอบคุณเลยนะครับเพราะว่า มันคือสิ่งที่ ค่อนข้างจะเสียหายเยอะนะครับแต่ว่า มันก็คือสิ่งที่เหลืออยู่ของหนังไทยนะครับถ้า ไม่ทนดูเราก็จะไม่มีโอกาสเห็นอีกเลยนะครับเพราะว่าจะไม่มีใครทำมาฉายแล้วครับหนังลักษณะนี้เพราะว่า ถ้าในเชิงการค้าแล้วเขาทิ้งทันทีเลยครับลอกแค่นี้หรือลอกน้อยกว่านี้เขาก็ทิ้งนะครับ ของผมนี่ ลอกขนาดนี้ผมก็สู้นั่งดูนะครับดูเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็ยังเห็นภาพนะครับ ถ้าไม่ดูมันก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับแล้วก็จะ เหมือนเราปิดหูปิดตาที่จะรับข้อมูลนะครับเพราะว่า สิ่งเหล่านี้เราดูแล้วเราสามารถพิสูจน์ได้เองนะครับว่า หนังสิบหกมมสมัยก่อน จอจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับจอนี่พูดเรื่องจอหนังก็คือจอหนังสิบหกมมจะเป็นลักษณะที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้แบบนี้แหละครับที่ฉายบนโรงแต่ว่าเขาจะไม่มี ดำซ้ายขวามานะครับจะเป็นม่านจอปิดนะครับคนดูก็จะปกติ พอถึงยุคหนังสามสิบห้ามมจะขยายซ้ายขวาออกไปนะครับ ก็เลยทำให้จอมันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็บันทึกเสียงในฟิล์มมันก็ คล้ายๆว่าดูสนุกมากกว่าหนังภาคสดๆนะครับมันก็เลยได้รับความนิยม คุณพนมนพรนะครับอยู่ขวามือนะครับ ซ้ายนี่น่าจะเป็นนักร้องหรือเปล่านะครับ นักร้องนะครับแต่ไม่ทราบชื่อ ถ้าเป็นแฟน ลูกทุ่งเก่าๆอาจจะจำได้นะครับคุณพนมนี่จำง่ายนะครับเพราะเล่นกันหลายเรื่องนะครับ ตอนนี้เข้ามาที่จะ คุณพนมนี่ในเรื่องนี่เท่าที่ดูนะครับ จะจีบภาวนานะครับจีบนางเอก ไอ้หนุ่มอีสาวนี่ที่เหลือจริงๆตอนนี้มีสองชิ้นเท่านั้นแหละครับก็คือ เหลือเรื่องย่อที่ลงในหนังสือดารานะครับหนึ่งชุดนะครับแล้วก็เหลือฟิล์ม ชุดนี้นะครับที่สภาพล็อกล่อแบบนี้แหละครับอีกหนึ่งชุด ส่วนใบปิดสวยๆที่เคยติดตามโรงหนังนั้นไม่มีใครมีเลยนะครับ หรือท่านใดมีก็เอามาโชว์กันเลยนะครับเพราะว่า มันคือหนังเรื่องสุดท้ายที่สร้างแบบสิบหกมมแล้วก็ภาคสดๆฉายในเมืองไทยนะครับแต่ว่า หนังสิบหกมมไม่หมดไปจากเมืองไทยนะครับเพราะว่าหลังจากปีสองพันสิบห้าแล้วลากไปจนถึงประมาณสองพันยี่สิบกว่าๆนั่นคุณโสภาสถาพรนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ นะครับคุณภาวนาอยู่ขวามือเดี๋ยวภาพชัดๆกลับมาท่านจะเห็นนะครับคุณโสภาคุณภาวนานะครับ หนังสิบหกมมยืนระยะไปฉาย ให้กับหนังจำพวกประเภทหนังขอข้าวนะครับก็คือหนังที่ ฉายหลังจากหนังขายยานะครับหนังขายยาหมดยุคไปแล้วนะครับยังมีหนังขอข้าวนำหนังสิบหกมมเหล่านี้แหละครับไปฉายอีกครั้งหนึ่งนะครับไปฉายในแถบชนบท เวลาพวกเราไปตามหาฟิล์มหนังเราก็จะไปตามหาฟิล์มตาม หนังขอข้าวหรือหนังตามชนบทนั่นแหละครับก็จะได้ฟิล์มมานะครับสภาพก็แล้วแต่การเก็บนะครับก็คือมันเป็นของไม่มีค่าสำหรับพวกเขาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเก็บไว้ก็ไม่ได้ฉายอะไรนะครับเขาก็วางกองกองไว้เหมือน เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งเหมือนของสิ่งหนึ่งนะครับเหมือนของเก่าๆอย่างหนึ่งอยู่ในบ้านนะครับ ถ้าเรารู้เร็วเราก็จะช่วยมันเร็วได้เร็วขึ้นนะครับถ้าเรารู้ช้าไปถึงก็จะ สภาพเสียหายแบบนี้ดูคุณภาวนาทรงผมนี่ เหมือนโดดนะครับ ทรงนี้ก็อีกทรงหนึ่งเมื่อตอนต้นต้นคลิปอีกทรงหนึ่งแต่ว่าทรงนี้น่ารักนะครับสวย คู่กับคุณโสภาสถาพรนะครับเดี๋ยวมาดูกลุ่มใหญ่นี้ใครบ้างนะครับจะพยายามดู ให้ได้นะครับว่าจะมีใครเดินมา ดูยากนะครับ ใครดูจบนี่เอารางวัลไปเลยนะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้ช่องหนังช่องหนังช่องนี้แหละครับ เดินนำหน้า เด็กคนนี้ไอ้หนุ่มคนนี้ใครไม่รู้นะตัวเล็กๆเนี่ยมันต้องมีชื่อนะครับเพียงแต่ว่าใบปิดไม่มีให้อ่านเลยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเดาว่าชื่ออะไรนะครับ ตอนนี้ก็รอค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ประมาณสิบสามนาทีนะครับตอนนี้มา ได้ประมาณเจ็ดนาทีแล้วครับ อ๋อคุณเมืองเริงปัทมินคนเดิมนะครับเมืองเริงนะครับมากับลูกน้องนะครับลูกน้องนี่ก็เป็นตัวประกอบนะครับอาจจะไม่มีชื่อนะครับ ตัวประกอบนี่ลำบากนะครับเพราะว่าแค่ชื่อตัวเอกกับตัวประกอบสำคัญที่โดดเด่นก็เต็มไปปิดแล้วนะครับตัวประกอบหลังๆก็ ก็เลยไม่มีคนรู้จักนะครับ คนนี้เล่นหนังมาถึงยุคหลังเลยนะครับคนนี้แหละครับเล่นมายุคหลัง น่าจะมีคนรู้จักชื่อนะครับคนนี้ เห็นหลายเรื่องนะครับบางทีเขาบอกชื่อมาแป๊บเดียวผมก็ลืมนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ฝังใจตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่า เป็นคนที่เราคุ้นหรือจำชื่อนะครับ ดูเหมือนจะมีคุณสายันจันทวิบูลย์นะครับอยู่คนที่สองจากทางขวานะครับ นอกนั้นเป็นตัวประกอบสมทบทั้งหมดเลยนะครับ ท่านที่ คลิกมาแล้วก็เจอภาพตรงนี้เลยอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับจอทีวีของท่านนะครับ นี่คือกากฟิล์มหนัง สิบหก มม.เรื่องสุดท้ายที่ ออกฉายในโรงหนังในประเทศไทยเรานะครับเป็นหนัง สิบหก มม.ปิดท้าย เรื่องไอ้หนุ่มอีสาวนะครับออกฉายวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีใครสร้างหนัง สิบหก มม.ภาคสดๆออกมาฉายอีกเลยนะครับ ก็เข้าสู่ยุคหนัง สามสิบห้า มม.ภาคเสียงในฟิล์มเต็มรูปแบบนะครับ วันนี้เราค้นพบฟิล์มชุดนี้นะครับประมาณ สิบสาม นาทีนะครับ ก็นำมาฉายนะครับ ให้ท่านชมนะครับว่า สู้ยังอุตส่าห์พบแล้วก็ สภาพเช่นนี้ จริงๆน้ำเตยสองข้างนี้เหมือนจะไม่แตกนะครับ เพียงแต่ว่า ภาพจากเยื่อฟิล์มของอีกด้านหนึ่งมาทับอีกด้านหนึ่งมันเลยเป็นภาพซ้อนขึ้นมานะครับ ภาวนาชนะจิตครับ เวลาตั้งคำถามว่านางเอกคนสุดท้ายที่แสดงให้กับหนัง สิบหก มม.ที่ออกฉายในเมืองไทย ก็ต้องตอบว่า คุณภาวนาชนะจิตครับ ส่วนพระเอกก็คือคุณสมบัติเมธานีนี่เป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการนะครับอย่าง จากการที่สำรวจหนัง สิบหก มม.ที่ออกฉายมาตั้งแต่รุ่นแรกนู้นนะครับรุ่นที่โด่งดังตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เรื่อยมา จนถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่พระเอกมิตรชัยบัญชาเสียชีวิตหนัง สิบหก มม.ก็ลดปริมาณลงนะครับสมัยแต่ก่อนหนัง สิบหก มม.นี่ปีหนึ่งออกฉายเป็นร้อยเรื่องนะครับ นะครับมิตรชัยบัญชาอย่างเดียวนี่ปีหนึ่งก็สามสิบกว่าเรื่องแล้วนะครับก็พระเอกคนอื่นอีกนะครับก็รวมแล้วปีหนึ่งเป็นร้อยเรื่องประมาณร้อยเรื่องต่ำสุดนี่ สามสิบถึงสี่สิบ เรื่องต่อต่อปี ฉะนั้นหนัง สิบหก มม.มีปริมาณเยอะมากนะครับ แต่พอที่หลังจากที่พระเอกมิตรชัยบัญชาเสียชีวิตไป ก็เกิดพระเอกหน้าใหม่ขึ้นมาอีกหลายคนนะครับ ช่วงนั้นแหละครับ ถึงเริ่มมีการนี่คุณชุมพรเทพิทักษ์ถึงเริ่มมีการหันไปสร้างหนัง สามสิบห้า มม.ตามเดิมอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆหนัง สิบหก มม.นี่ต้นทุนต่ำนะครับค่าใช้จ่ายนี่คุณสมบัติเมธานีนะครับอยู่พระเอกอยู่ขวามือนะครับคุณสมบัติคุณเมตตาคุณชุมพรนะครับ ใครโดนตบนะครับนี่ดูไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยวนะครับนี่อะไรเอ่ย นี่ผมไม่ตัดทิ้งเลยนะครับ ฉายตามฟิล์มที่เหลืออยู่จริงๆนะครับเพราะว่า วันนี้เราฉายแบบไม่ได้พากย์แล้วนะครับ เราฉายแบบนั่งดูด้วยกันแล้วก็ อธิบายสิ่งที่ที่รู้ที่เห็น ในฟิล์มหนังให้ท่านดูนะครับ บางคนบอกว่าฟิล์มหนังเลอะๆอย่างนี้เช็ดไม่ได้หรือครับเช็ดได้ครับแต่ภาพมันจะหายไปหมดเลย เช็ดปุ๊บเยื่อเยื่อฟิล์มเยื่อฟิล์มเรียกว่าเยื่อภาพที่อยู่บนฟิล์มก็จะหลุดหายไปหมดนะครับ การได้ฟิล์มหนัง สิบหก มม.เก่าลักษณะนี้มานี่ ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเช็ดด้วยน้ำมันหรือเช็ดด้วยน้ำยาอะไรก็ตามภาพจะหายหมด ถ้าไม่เช็ด ขี้ดินขี้ฝุ่นก็จะเกาะอยู่ที่ เนื้อฟิล์มแบบนี้นะครับแล้วเวลาฉายนี่ประตูฟิล์มนี่โอ้โหสกปรกมากเลยนะครับแต่ว่า อยากได้หนังมาดูนะครับก็เลยต้องฉายนี่คุณพนมนพพรนะครับ กำลัง เหมือนร้องเพลงแต่ว่าไม่แน่ใจว่าฉากร้องเพลงเขาไปถ่ายด้วยฟิล์ม สามสิบห้า มม.หรือเปล่านะครับเพราะตามธรรมเนียมนิยมแล้วหนัง สิบหก มม.เวลาฉากร้องเพลงสมัยนั้นจะถ่ายด้วยฟิล์ม สามสิบห้า มม.อันนี้เรามาดูอากัปกิริยาของคุณพนมนพพรกับคุณภาวนาชนะจิต คุณภาวนาโต้ตอบด้วยน่าจะเป็นพูดคุยธรรมดานะครับ คงไม่ใช่ร้องเพลงนะครับแต่ในเรื่องนี้คุณพนมนพพรร้องเพลงนี่ครับ เห็นมียืนมองฟ้าแล้วตามร้องเพลงนะครับ ถ้าแบบนี้เวลาร้องเพลงจะต้องเปิดแผ่นเสียงซิงค์เข้าไปนะครับ ซิงค์เข้าไปในในหนังซึ่ง เปิดยากมากสำหรับหนังที่เก่าแล้วนะครับเพราะฟิล์มมันจะขาดไม่มีทางที่จะ ตรงปากได้ง่ายๆนะครับนั่นแหละครับถึงเกิดยุคของการที่ไปทำหนัง สามสิบห้า มม.เพื่อที่จะบันทึกเสียงให้มันตรงปากแล้วคนก็จะเชื่อว่า พระเอกร้องเพลงจริงนางเอกร้องเพลงจริงนี่คุณพนมนพพรนะครับ พอภาพชัดๆก็จะดูเห็นหน้านะครับพอภาพไม่ชัดก็จะหน้าลอกๆนะครับ พนมนพพรนี่เล่นหนังเยอะนะครับ หนังของคุณพนมนพพรนี่ก็สร้างเองด้วยนะครับ ท้ายคลิปแล้วนะครับเป็นท้ายฟิล์มแล้วนะครับ คงจะชัดและแน่ <laughs> ไม่ชัดคงจะแน่ชัดแล้วนะครับว่า เป็นฉากร้องเพลงจริงๆนะครับเพราะว่า ดูอากัปกิริยาแล้วน่าจะร้องเพลงเพียงแต่ เราไม่รู้ว่าเพลงที่คุณพนมนพพรร้องจีบคุณภาวนาในฉากนี้นั้น ชื่อเพลงอะไร นะครับใครที่เดินมาข้างหลัง ตัวประกอบสมทบแล้วครับไม่ทราบชื่อเช่นกันนะครับ นะครับร้องเพลง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมชมมาจนถึงท้ายสุดของคลิปนะครับ